สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมารีวิว อ๋อ เข้ามา สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมารีวิวสินค้ากันนะคะว่า ร้านเรามีอะไรบ้างนะคะอันนี้ก็จะเป็นของเนาะก็เดี๋ยวจะมารีวิวพร้อมราคากันเลยนะคะ อุ้ย แป๊บนึงนะคะ สนใจชิ้นไหนสามารถแคปและทักเฟซมาได้เลยนะคะอันนี้จะเป็นบันแดงแบบนี้นะคะตัวนี้น้อง มีแต่ตัวสกุชชี่เลยนะคะก็คือเป็นสกุชชี่แบบนี้เลยนะน้องใหม่มากๆเลยนะคะตัวนี้ให้30 บาทนะคะสนใจก็ทักมาได้เลยนะคะ แล้วก็มีเป็นของเบดโดเนาะตัวนี้เนาะจะมีตำหนินะคะนี่จะมีตำหนิอยู่เนาะแบบนี้ตัวนี้ให้20นะคะแท้แล้วนะ ตัวนี้นะคะจะเป็นปังเนยแบบนี้นะที่เขาเรียกกันนะ นี่นะคะก็จะเป็นงานแบบนี้เลยก็จากห้างราคา60นะคะแต่แกะแล้วเนาะอันนี้ให้35นะคะพร้อมโอนไป30ค่ะ ส่วนลิงนะคะเป็นของ นี่ลายเส้นอาร์เรดี้นะทุกคนน้องก็จะเป็นมือสองนะคะตำหนิก็ค่อนข้างโหดนะคะ นี่ค่อนข้างโหดแบบนี้เลยตัวนี้ใครเอาเขาให้30นะคะ แล้วก็จะเป็นแกะตัวนี้นะคะคือมีความที่แบบน้องมีตำหนิเนาะตัวนี้ของคนไม่ซีนะเขาให้20นะคะตัวนี้เป็นของแท้นะเป็นแบรนด์ว้าวนะคะ แล้วก็พีชนะคะให้ลูกละ35 บาทนะคะมี2ลูกนะคะ ตัวนี้จะเป็นน้องกวางผู้น่ารักนะคะน้องไม่มีกล่องหรืออะไรมาเลยนะคะกล่องหรือขวดอะไรไม่มีนะมีตัวสกุชชี่ลายเส้นอยู่ตรงนี้นะคะของแท้ตัวนี้ใครเอาเขาให้30เลยค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นแท็กหัวใจนะนี่หัวใจแบบนี้เป็นครีมพักหัวใจเนาะเป็นของดิสนีย์นะคะตัวนี้น้องมีตำหนิแบบนี้นะคะตัวใครเอาเขาให้ 25 บาทไปเลยค่ะ แล้วก็จะมีเป็น โดนัทของ นี่นะคะเป็นโดนัทนะน้องก็จะมีตำหนิคือสีลอกหมดแล้วนะคะดูดิสีหายไปหมดแล้วเนาะตัวนี้ใครเอาเขาให้25นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นนี่น้องกบเคโลของแท้นะคะน้องก็เดี๋ยวขอเช็คตำหนิให้ก่อนนะน้องจะมีตำหนิแค่ข้างล่างนะคะตอนนี้ใครเอาเขาให้30เลยนะ แล้วก็แท็กมากะลองนะคะแท็กมากะลองน้องไม่มีตำหนินะคะตัวนี้ให้35 บาทค่ะ แล้วก็กูเดนทามะนะคะกูเดนทามะน้องมีตำหนิตรงร่องๆเลยนะคะ แต่น้องแลแล้วนะคะ2015นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะให้30 บาทเลยค่ะ แล้วก็จะเป็นของดิสนีย์แบบนี้นะคะตัวนี้ให้ตัวละ10 บาทน้องมีตำหนิทุกชิ้นนะคะนี่เห็นไหม ตัวละ10 บาทนะคะ แท็กแมวขอตรวจตำหนิแป๊บหนึ่งนะคะตำหนิแมวก็นี่แท็กกามากระลองแมวตัวนี้นะคะ ตัวนี้เขาให้25 บาทไปเลยค่ะน้องมีตำหนิแตกๆตรงไส้มันนะคะ แล้วก็จะเป็นของซาริโอแลแล้วนะคะ เอ้ยเขาพูดผิดอันนี้เป็นของซันเอ็กนะ ตัวนี้เขาให้35นะคะของครบนะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นปลานะปลามีตำหนินะคะทุกคนตัวนี้เขาให้10 บาทไปเลยค่ะ ตัวนี้จะมีตำหนิตรงกระดาษของน้องเห็นไหมไอ้ตัวนี้เขาให้20 บาทไปเลยค่ะ อันนี้เขาให้20นะคะน้องมีตำหนินะ แล้วก็จะเป็นตัวนี้ อันนี้เป็นของซาริโอนะคะ นี่ ตัวนี้เขาให้35 บาทนะน้องมีตำหนินะ แล้วก็กล้วยนะคะกล้วยให้ แบบนึงนะ กล้วยนะคะกล้วยไม่มีตำหนินะ กล้วยของแท้นะคะตัวนี้ให้35 บาทค่ะ แล้วก็สตอนะคะสตอให้15 บาทนะคะส่วนน้องเป็ดนี่นะตำหนิน้องก็โหดตัวนี้ให้10 บาทนะคะ แล้วก็ตัวนี้ของแท้นะคะไม่มีแพ็กเกจมานะน้องมีตำหนิแบบนี้เห็นไหมมันจะเป็นสีจ้นๆแบบนี้เลยอะทุกคนเห็นไหม ตัวนี้เขาให้35นะคะ พร้อมโอนไป30ได้ตัวนี้ไม่มีตำหนินะคะตัวนี้ให้35นะคะ แล้วก็อันนี้มีตำหนินะคะ นี่ตำหนิน้องก็ประมาณนี้เลยนะตัวนี้ให้30ค่ะ ส่วนตัวนี้ก็มีตำหนินะคะตามร่องๆนิดๆหน่อยๆเนาะของคนไม่ซีนะคะตัวนี้ให้45 บาทค่ะ ส่วนตัวนี้มีตำหนิเยอะนะคะตัวนี้ให้20นะคะ แล้วก็ปลามีตำหนินะมีตำหนิก็คือสีลอกๆเลยนะ ประมาณนี้เห็นไหมทุกคนตัวนี้ให้20เหมือนกันค่ะส่วนแอปเปิลนะคะแอปเปิลตัวนี้น้องขอดูแป๊บนึงนะ น้องมีตำหนินะคะตรงใบมันเนาะตัวนี้ให้35นะคะ35ทั้งคู่นะคะ แล้วก็อันนู้นจะเป็นพิซซ่าของไอบูมนะคะก็ ให้ชิ้นละ55นะคะมีตำหนิทุกชิ้นนะคะก็คือตำหนิแคกๆเนาะแต่ส่วนตัวนี้จะไม่มีส่วนตัวนี้จะมีตำหนิก็คือไม่มีแพ็กเกจมาด้วยแล้วก็มีตำหนิตรงร่องๆนะคะ มันจะมีร่องๆเนาะ5ชิ้นละ55 บาทนะคะส่วนตัวนี้นะคะน้องมีตำหนิแตกๆนะแตกๆทั่วตัวเลยนะคะตัวนี้ให้35นะ ส่วนน้องหมูนะคะน้องหมูก็จะมีตำหนิโหดหน่อยเนาะก็คือตำหนิแตกทั้งตัวนะคะ นี่ให้ดู นี่ มันจะประมาณนี้เลยนะคะ ตัวนี้ใครเอาก็ขอ40แล้วกัน แล้วก็ตัวนี้มีตำหนินะคะ ตัวนี้แบบนี้เลยแค่ทั้งตัวเนาะ ตัวนี้เขาให้20 บาทเหมือนกันนะคะ สนใจตัวไหนสามารถทักแชทแม่ค้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งช่องทางการติดต่อของแม่ค้าไว้ตรงใต้คลิปนี้นะคะ ค่าจัดส่งก็คือลงทะเบียน30 EMS 50 บาท แฟลตเริ่มต้น 40 บาทนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับทุกคนที่มาดูคลิปนี้นะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย